กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
บาตัวใหญ่ให้น้องมาได้ไหม
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เบา
น้องมาดาลอยกระทง เอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดนี้ดี Happy birthday to you.
เอา Happy Birth จังใดลอยกระทงแม่สิมา Happy Birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทงหนึ่งร้อยบาท ไหน อ่า กินได้ เอากินมาเนี่ยจ่ายตังค์แล้ว เอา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 มันก็จะเอาเงินคืน เอามา เอามา จ่ายแล้ว กินขนมพ่อแล้วต้องจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ด้วย มาดาฝนตกแล้ว น้องมาดาทานข้าวกับอะไร ฮะ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอหย่าง
กระป๋อง
ปลายังเกาะ
กระป๋อง
ปลากระป๋อง แซ่บบ่ ป้อนพ่อเนี่ย ป้อนพ่อเนี่ยคำหนึ่ง ป้อนเข่าพ่อเนี่ย พ่อหิวข้าวแล้ว ปาด กินเย็นไหม มาดา มาดา เย็นบ่
บ่ พ่ออันนี้อย่างเงี้ย
อหย่าง อุ๊ย ย่าน
บ่ มาดาอาบน้ำบ่มาดาอาบน้ำยังดี
มันกัดเด้อ
มาดาอาบน้ำบ่ยังดี
กิ้งกือ หึ เอาอหย่างวะ อะไร เย็นบ่ เย็นสบายไหม
เย็น เย็นยินดีอ่ะบูตัว
ไม่กลัว
มาตัวมันจริงจริง
ไม่กลัวหรอก
มันเดี๋ยวมันโดดนี่ไง
มันบ่กัด
จิมที่จะเต็มแมวไอ้มาได้กินน้ำ
เต็มหรือยัง
ที่อยากดิเอาหน้านี่อย่างให้บ่
บ่กินบ่กินบ่กินขี้เดียด
เอา
น้ำชาเย็นหนึ่งแก้ว
ไหว
มีบ่ มีน้ำชาเย็นบ่
ไปมกหนึ่งแก้ว
เอาปูปูเห็นน้องมาด่าบ่ เอา มันลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว
นี่เอาไปเย็นไหม
น้ำอะไรนะ ชาเย็นเหรอ
น้ำปลาเย็น
โอ้ย น้ำเปล่าตัวเนี่ยมันเป็นน้ำชาเย็นเนี่ยเนี่ยมาด่าตัวซื่อๆจักบาทเนี่ย
นี่
แก้วแก้วละจักบาท ใส่มาเบิ่งดู
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้วพอบ่กิน
แก้วสิบบาท
เหี่ยวใส่ไป
บอ
บ่แต่อันไหนเหี่ยวเหี่ยวใส่แล้วนะ
เอา
อยู่ไหน
เอา
อยู่กะละมังนั่นเตย
นี่ตอนนี้
โอ้ย
ใจเอามานั่งตรงนี้
พอบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้ว มาด่าเหี่ยว ฉีดน้ำใส่พ่อเฮ็ดหยังวะ
เอาไหมเอาไหม
เฮ้อเฮ้อมาดาฉีดน้ำใส่ กล้องเปียกเมิด เนี่ย ปิดน้ำไว้เนี่ย
กลาง
สงกรานต์ยังไงเนี่ยมันปีใหม่เด้อมันแม่นสงกรานต์ <laughs> ปูปูน้องมาดาแอบมามาเล่นน้ำอีกแล้ว เอาเครื่องถุงใส่หัว ฮะ
เพราะว่าเกี่ยสีโยนน้ำเต็มหัว
มาดา โอ้สิสระผมแต่ย่านผมเปียก สิอาบน้ำย่านผมเปียกแม่นบ่ เอาเครื่องใส่แบบนั้นนั่นแน่แน่แน่มันแกล้งพ่ออีกแล้วอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ปูปูน้องมาดาแอบมาเล่นน้ำ เอาเสียมาตีนั่นน่ะ
บัวบตีกับ
ตี
บตี
ปูสิตีอีหลาเลย
อ๋อ ให้จังเสียนี่เอง
น้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้ว แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วน้องมาดา มีน้ำแตงโมไหม
ไม่มีมีมีแต่น้ำเปล่าน้ำละมุนหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเอาทำไมน้ำแตงโมหมดแล้ว
ใจเย็นน้ำหมดน้ำน้ำเปล่า
มีแต่น้ำเปล่าเหรอ โอ้น้ำเปล่าก็ว่ากินแล้วว่ามีน้ำแตงโมเว้ย อยากกินน้ำแตงโม อยากกินน้ำแตงโมจังเลย
เอาเอาน้ำ
ไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหม ฮะ
เอาน้ำเอาน้ำ
ทำไมไม่มีน้ำแตงโม ฮะ เอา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  ซื้อมาจากบาทเนี่ยมาดะ
สามบาท
สามบาทนึงแต่ ไปซื้อมาแต่ไหน
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย
ให้พ่อเล่นน้ำแหน่
อะไร
ให้เล่นน้ำแหน่ ให้พ่อเล่นน้ำแหน่พ่ออยากขี่ พ่ออยากว่ายน้ำคือกันไหม ให้เล่นน้ำแหน่
ติดจมน้ำ
เอาลุกขึ้นเด้อมันสิจมน้ำเด้อ
มามาโวย
ป๊าดคือได้สระว่ายน้ำสวยเด้อวะ บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
ผู้ใดบิดน้ำ
บ๊ายบายก่อนเร็วๆไปก่อนนะ
ผู้ใดบิดน้ำ
ช่องอาริยามาดา ไปก่อน
ผู้ใดบิดน้ำเป็นนะ
ทำอะไร เอาเอามันสิสาดน้ำใส่อีกแล้วเอาแน่ เอา มาลี่เล่นน้ำอยู่นี่เอง มาดา น้องมาดา เอาอย่ามาสาดอย่าสาดมามันสิเปียก เอาอย่าสาดอย่าสาดพ่อสิเปียก เอาเอาเอา มันสิมืนเด้อน่ะ <laughs> อย่าสาดมา ปูปูปูมาด่าสาดน้ำใส่ มาตีมันแน่เนี่ยมาด่ามันสาดน้ำใส่พ่อเนี่ย อาบเสร็จไป ให้มาดา
บ้า
อาบเสร็จหรือยัง
แล้วก็เอาอันนี้ให้แด
อันไหน
อันนี้
อะไรเนี่ย
อันนี้เอาหน้าน้ำแด
เอาไป
เอาหน้าน้ำ
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำบาไอ
บ๊ายบายไปก่อนนะ
บ่อยา ก
ทำไอติมให้พ่อกิน กินไหม กินบ่กินบ่ กินไอติมบ่
ไม่กิน
เอา บ่กินพ่อกินได้น่ะ
อยากจะไปเกินไปกิน
พ่อกินเด้อ โอเคไหม โอเค พ่อกินนะ พ่อก็พ่อก็อยากกินไอติม บ๊ายบายหน่อยเร็ว เอาเด้อ จับจับ จับจับจับเอาไปต้มจับเอาไปต้ม จับนกจับนกเอาเอาพี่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 มาพี่แล้วจับเอาไปต้มเลย พุ่นพุ่นพุ่นมันอยู่พุ่นแล้วไปไปจับเลยจับเอาไปต้มเด้อเอาไปแล้วไปเอาไม้สาวมาต่อยมัน จับไปต้มไปต้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิ้งกือจิ้งกือ จิ้งกือ จิ้งกืออย่าเฝ้าไป ไปหาแม่ไป ย่านบ่ น้องมาดากลัวกิ้งกือ เอาดอกคูณให้น้องมาดาก่อน
เอาแล้ว
เอาเปล่าเอาไหมเอาเปล่า
เอาเอา
เอาเปล่าเอาเปล่าทำยังไงเอา
เอาตัดได้
ขอบคุณค่าแล้วเอาไป
ได้ไหมนะ
สวยไหม สวยบ่ สวยคักบ่ มาดา สวยคักบ่ดอกคูณน่ะ เอาถามกับบ่ปาก
ตัวตา
สวยค่าไหม
ตา
เต้นให้เบิ่งนะ เย็นบ่น้ำนะ
เกณฑ์
เย็นดีไหม
เอาเอาบักกุนอีก
ฮะ
เอาเอาบักกุนอีก
เอาดอกคูณ
เอาดอกกุนเอาเจ๊อันนี้เจ๊อันนี้เอ้ย
<laughs> เตี้ยนไหน
เจ๊อันนู้นนะจังว่าได้เจ๊อันนู้นเนี่ย
ไหน
นู่นนะ
บ่แมน
ไม่เตียว
เอาหลายบ่ดอกคูณน่ะ
เอายายเอายายเอายาย
เอาหลายคักบ่บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ่อยากเอายา
ลุกขึ้นบ๊ายบายก่อน น้องมาดาจะไปแล้วนะ
อยาก อยากเอายายอ่ะ
เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ลุกขึ้นบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ
ตอนนะ
กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
บายตัวใหญ่ให้น้องมาได้ไหม
เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เปล่าเอาเยอะ
<laughs> ไปก่อนนะ
ไปกันนะ
แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว น้องมาดา มีน้ำแตงโมไหม
ไม่มีมีมีแต่น้ำเปล่าน้ำละมุนหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ เอาทำไมน้ำแตงโมหมดแล้ว
ใจเย็นน้ำหมดน้ำน้ำเปล่านะ
มีแต่น้ำเปล่าเหรอ โอ้น้ำเปล่าก็ว่ากินแล้วว่ามีน้ำแตงโมเว้ย อยากกินน้ำแตงโม อยากกินน้ำแตงโมจังเลย
เอาเอานะ
ไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหม ฮะ
เอาน้ำเอาน้ำ
ทำไมไม่มีน้ำแตงโม ฮะ เอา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 ซื้อมาจากบาทเนี่ยมาดะ
อยากเอามา
สามบาทนึงแต่ ไปซื้อมาจากไหน
เริ่มมีเป็น
ให้พ่อเรียนน้ำแหน่ ให้เรียนน้ำแหน่ ให้พ่อเรียนน้ำแหน่พ่ออยากขี่ พ่ออยากว่ายน้ำเพื่อกันไหม ให้เรียนน้ำแหน่ เอาลุกขึ้นเด้อไม่ใช่จมน้ำเด้อ เอา น้องมาดาทำอะไร เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง เอา Happy Birthday จังไดลอยกระทงแม่สิมา Happy Birthday จังได มันเป็นงานวันเกิดมาดา น้องมาดา ปากินอะไรเนี่ยหม่าล่าใช่ไหม ให้พ่อกินจักไหมนะ เอาข้าวโพดเอาข้าวโพด ข้าวโพดให้พ่อจักไหมนะ